สวัสดีน้องทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้พี่ก็จะมาทำเมนูกัญชาชุบไข่ทอดให้ดูนะครับผมนะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าหรือว่ามันน่ากินหรือเปล่านะครับบอกเลยนะครับผมนะว่าเมนูเนี้ยพี่แม่งเพิ่งเคยทำนะครับผมนะพี่ก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมนะ <laughs> หรือว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> ก็ลองดูครับทุกคน <laughs> ประสบการณ์ครั้งแรกทอดไข่ใส่กัญชา ก่อนที่จะไปดูนะครับผมนะพี่ฝากหน่อยนะครับผมนะฝากกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับผมนะกดไลค์อะครับกดไลค์สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผมนะก็ฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งให้หน่อยนะครับผมนะถ้าทุกคนกดกันแล้วก็มาชมกันละ
Here we go.
ช้าช้า
พริก
มันคือปากของ
อย่าให้แบงค์มาเลยเหรอ
พอเอาไม่
โอเคประมาณนั้นแหละ เอาจานมา
เอาไหม
เออเอาลองอันนี้ทดสอบไงทดสอบไงเป็นการทดสอบไง
เสียบปะเนี่ย โอ้แอบวางพอดีเว้ย
ใช้มาบอกใช้มาบอก
เป็นยังไง ไม่เงี้ยด้วย
คุณครูมีใคร นี่มันทอดใบชาเลยเลย
ละกรอบแล้ว เอาละเอา
พริกดู
อะไรมาถือแล้ว ไปหวานผดวะ
พอดีพอดี
มันสุกไว้ผลไหม
ลองชิมดูนะ ชิมดู
เดี๋ยวฟังแล้ววะ ยังบอกกรอบเลยยังไม่เย็นเลย
อืม เพิ่มไฟเลย
อ่ะ
เดี๋ยวปิดไฟไหมปิดไฟไหมปิดไหมปิดไหม ปิดไหม เพิ่มเลย โอ
เดี๋ยวมึงแมวเหมียวด้วย
เค
อืม เทก็ลงแล้ว กินข้าวกับไฟ
เดี๋ยวก็ไปตัดเอาฮะ
กินข้าวไปทานเลย ทานไปแล้วทานแล้ว
อ่ะ วันนี้ตอนไอเทลงไปตีตุ้มตุ้มเป็นที่ใด ตุ้มเป็นที่ใด
อืม
เป็นที่ใด บ่ต้องกดอัดอัดอัดดู อัดอยู่แล้ว ซูมล้อก็ได้
อืมมาแล้ว ถ้าใหม่มาเลย จังวะ ที่เป็นฟูอะเลยเลย ให้มันขอนไปไปอ่ะ มามันลงแล้วมันติดเลย พี่ยังบ่สิพลิกบึ้บด้วยอ่ะ
ยังเอาซูมเข้าไปกันเลย ซูมไปที่ไป เออมันเออตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละ